สวัสดีค่ะ พบกับน้อยนาโนนะคะ วันนี้น้อยอยู่กับคุณพี่
จันยาบารมีจ้ะ
ค่ะ พี่ชื่อเล่นชื่อพี่อะไรคะ
พี่แมว
พี่แมวอยู่บ้านเลขที่เท่าไหร่คะ
หนึ่งร้อยสิบหก หมู่สิบสามบ้านยางงาม
ตำบล
ตำบลระบำค่ะ
โอเค จังหวัดอุทัยธานีบ้านเดียวกับน้อยเองนะคะ พี่แมวเป็นคนที่ใช้อะมิโนนาโนกับลุงโลดนาโนนะคะ พี่แมวคะอันนี้พี่แมวฉีดไปกี่ครั้งคะ
สี่ครั้งค่ะ
สี่ครั้งสี่ครั้งนานทั้งหมดนี้กี่ไร่คะพี่
ยี่สิบไร่ค่ะ
ยี่สิบไร่ พี่แมวใส่ปุ๋ยไปกี่ลูกคะ
ใส่ไปแปดลูกค่ะ
ยี่สิบไร่ใส่ปุ๋ยไปแปดลูก ฉีดบำรุงของน้อยไปสี่ครั้ง
จ้ะ
แล้วพี่แมวคิดว่าพี่แมวจะใส่อีกไหมคะ
ไม่ละค่ะ
อืมถ้า
ก็ว่าจะฉีด
ถ้า
นาโนอีก
ก็ว่าจะฉีดทางใบช่วยเอาเนาะเพราะว่าทางใบมันเห็นผลเร็วเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่ว่าถ้าถ้ายังไงเราก็ดูอาการข้าว ถ้าสมมติว่าต้นมันผอมๆแล้วก็พรมๆสักหน่อยเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
เดี๋ยวยังไงตอนออกรวงน้อยขอมาถ่ายอีกรอบนึงนะคะ
จ้ะ จ้ะ
พี่แมวถ้ามีคนสงสัยไม่เชื่อสามารถโทรมาหาได้ไหมคะพี่
ได้ค่ะ
เบอร์โทรเบอร์อะไรคะพี่
ศูนย์แปดสอง ศูนย์เก้าสาม หกแปดสามเก้า
ค่ะ อีกรอบค่ะ
ศูนย์แปดสอง ศูนย์เก้าสาม หกแปดสามเก้า
ค่ะ ขอบคุณพี่แมวนะคะ
ค่ะ
สามารถโทรมาหาได้ตลอดเลยเนาะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ อันนี้ ข้าวของเรา พี่แมวนอกจากข้าวนี่พี่แมวทำข้าวโพดด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อืม
ทำข้าวโพดหวาน
ทำข้าวโพดหวาน ข้าวโพดข้าวโพดอาหารสัตว์เคยเคยทำไหมคะพี่
ทำจ้ะ
ทำเหมือนกันใช่ไหมคะ ต้นมันจะแก่งๆสวยๆนะคะ สวยมากเลยเนาะ อันนี้ขนาดอยู่ใต้ร่มนะ
ใช่ค่ะ
ขนาดอยู่ใต้ร่มนะ ปกติอะใต้ร่มมันจะเป็นหนอนม้วนใบ
ใช่
อันนี้ไม่เป็น
นี่ไม่เป็นเลย
สวย
ก็บอกว่าดีมากเลยฉีดไป
ชื่นใจเนาะพี่แมว
ใช่
ปีนี้หญ้าดุเนาะ
ใช่หญ้าเยอะ
แต่ว่า
แต่ของพี่ไม่มี
หนูไม่กล้าอวดนาหนูเลยพี่ <laughs> หนูไม่กล้าอวดนาหนูเลยว่านาหนู
ดูแปลงข้างๆดินให้เต็มหมดน่ะหญ้า
เออ อันนี้ของอีกเจ้านึงเนาะพี่เนาะ
ใช่
อู้แต่ปีนี้หญ้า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 เยอะแล้วก็ฉีดไม่ค่อยจะตาย เดี๋ยวนี้